ขั้นตอนการพับกลีบผกานะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจะตัดกระดาษนะคะ ตามขนาดที่คุณครูได้บอกไว้นะคะ ขั้นตอนแรกเลยเราก็จะพับนะคะ ให้ได้ประมาณ 45 องศานะคะ แล้วเราก็พับอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้ได้มุม 90 องศา เราจะพับนะคะ ทั้งซ้ายและขวาให้เหมือนกันนะคะ ก็คือ 45 องศานะคะ แล้วก็พับทบเข้ามาครึ่งหนึ่งให้ได้ 90 องศาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ พอเราพับได้ทั้งสองด้านชนกันแบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้แม็กค่ะ แม็กตรงกลางนะคะ ไม่ให้กลีบเด้งหรือกลีบหลุดนั่นเองนะคะ อีกครั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสอนพับอีกรอบหนึ่งนะคะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เราจับจุดกึ่งกลางนะคะ จากนั้นพับกลีบให้ได้ 45 องศาค่ะนะคะ ครั้งที่1 ต่อไปพับอีกทบหนึ่งนะคะ ให้ได้มุม 90 องศาแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็ทำอีกด้านหนึ่งให้เหมือนกันนะคะ ก็คือ 45 องศานะคะ เราก็พับทบอีกครั้งหนึ่งให้ได้ 90 องศานะคะ กลีบก็จะชนกันแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ พอเราพับได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะใช้แม็กค่ะนะคะ แม็กเข้าไป1ครั้งค่ะ เพื่อไม่ให้กลีบเด้งหรือกลีบหลุดนั่นเองนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ
จากนั้นเราได้
ทั้งหมด 30 ชิ้น จากนั้นค่ะ เราก็จะใช้ 3 ชิ้นนะคะ
อันที่หนึ่งนะคะแล้วก็อัน
มาวางซ้อนกัน
เราก็จะไล่จับลงมานิดนึงนะคะ
นะคะเว้นระยะนะคะ
ให้มันห่าง
ไม่ต้องมากเกินไปนะคะ
กันประมาณ
ประมาณนี้นะคะ 3 ชั้น
นี้นะคะจากนั้นเราก็วาง
แบบนี้นะคะ ค่อยๆทำนะคะ นี่นะคะ เราก็จะจับนะคะ ให้ได้ระยะที่พอเหมาะนะคะ ไม่เล็กจนเกินไปและไม่กว้างจนเกินไป
ก็ให้เรา
จากนั้นค่ะ เราก็ใช้แม็กนะคะ แม็ก ด้านซ้ายกับด้านขวา แบบนี้นะคะ ให้กลีบติดกันนะคะเราจะทำแบบนี้ทั้งหมด
จากนั้นเราจะได้ทั้งหมด จากนั้นนะคะ ให้เราใช้กรรไกรนะคะ
30 ชิ้นนะคะ เราแม็กเข้าไปแล้วเราจะได้ทั้งหมด
แค่เล็กน้อยนะคะ ให้มันได้
10 ชิ้นแบบนี้นะคะ 10 ชิ้น
ประมาณนี้นะคะ เราก็จะ
นะคะหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ
ทำอย่างนี้ทั้งหมด 30 อันนะคะ